นี่คือประสบการณ์ของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนหนึ่ง กับเวียงจันทน์ประเทศลาว และย่านที่ถูกเรียกว่า ย่านตลาดซังเจียง ซึ่งมันเป็นการท่องเที่ยวที่ตัวเขาเองรู้สึกว่า ไม่ได้ท่องเที่ยวอยู่ในลาวเลย แต่เหมือนก้าวเข้าไปอยู่ในประเทศจีน ทั้งเมือง ภาพแรกที่เขาได้เห็น คือถนนกว้างๆที่สองฝั่งเต็มไปด้วยอาคารใหม่เอี่ยม ป้ายไฟนีออนภาษาจีนเรียงยาวเป็นตับ ป้ายเมนูหน้าร้านมีทั้งตัวอักษรลาวและจีน บางร้านมีภาษาอังกฤษแทรกนิดหน่อย พอให้นักท่องเที่ยวเดาได้ เขายืนนิ่งอยู่นาน เพื่อฟังว่าผู้คนรอบตัวกำลังพูดภาษาอะไรกัน ผลคือ เสียงจีนแมนดารินลอยมาก่อน แล้วค่อยตามด้วยภาษาลาว มีอังกฤษแวะเวียนบางจังหวะจากนักท่องเที่ยว ความรู้สึกตอนนั้นมันก็ตลกดี เหมือนเราตั้งใจมาเที่ยวเวียงจันทน์แต่พอเดินถึงหน้าตลาดกลับคิดในใจ เอ้า เราอยู่จีนใช่ไหมเนี่ย คิดแล้วก็ยิ้มออกมาเองเบาๆ เขาเล่าว่าสิ่งที่ทำให้เขาแปลกใจมากคืออิทธิพลของคนจีนในลาว มันไม่ใช่แค่เพียงย่านเล็กๆ แบบไชน่าทาวน์ในประเทศอื่นๆ แต่ที่นี่เหมือนทั้งย่านถูกสร้างขึ้นมาใหม่ เพื่อให้กลายเป็นเมืองจีนกลางเวียงจันทน์โดยแท้จริง เขายกตัวอย่างว่า ประเทศลาวมีประชากรเพียงแค่ประมาณ แปด ล้านคน ซึ่งเมื่อเทียบกับประเทศจีนถือว่าเล็กน้อยมากๆ แค่เมืองหนึ่งในจีนก็มีคนมากกว่านี้หลายเท่าแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาคนจีนหลั่งไหลเข้ามาลงทุนและเข้ามาอยู่อาศัย จึงส่งผลกระทบมหาศาลทั้งในด้านเศรษฐกิจและวิถีชีวิตของคนลาว พอเดินลึกเข้าไปในตลาดซังเจียงเขาบอกว่ามันแบ่งออกเป็นโซนๆ มีทั้งโซนอาหาร โซนร้านค้า และโซนที่พักอาศัย โซนอาหารเต็มไปด้วยร้านหม้อไฟ หม่าล่า เกี๊ยว ซาลาเปา รวมถึงอาหารจีนแท้ๆ ที่ทำโดยคนจีนจริงๆ แต่ก็ยังมีอาหารลาวขายอยู่เหมือนกัน เช่น ข้าวจี่ ส้มตำ ลาบ และน่าสนใจตรงที่ลูกค้าจีนก็ต่อคิวซื้ออาหารลาวกันอย่างสนุกสนาน โซนร้านค้าก็มีทั้งเสื้อผ้า เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์มือถือ ของใช้ประจำวัน เหมือนยกช้อปปิ้งมอลล์จีนมาไว้ตรงนี้ ส่วนโซนที่อยู่อาศัยก็คือคอนโดและอพาร์ตเมนต์ใหม่เอี่ยมที่ราคาค่าเช่าเริ่มต้นราวๆ ห้าร้อย ดอลลาร์ขึ้นไป ซึ่งถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับรายได้เฉลี่ยของคนลาวที่อยู่ราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ดอลลาร์ต่อเดือน เขาบอกว่าพอได้เห็นราคานี้แล้วก็เข้าใจทันทีว่าทำไมคนลาวไม่สามารถเข้ามาอยู่ในย่านนี้ได้ และกลายเป็นว่าพื้นที่ตรงนี้ถูกจับจองโดยคนจีนและนักลงทุนเสียเป็นส่วนใหญ่ เมื่อเขาสำรวจย่านนี้ไปสักพัก เขาก็ไม่ได้รีบสรุปว่ามันดีหรือไม่ดีที่เมืองเปลี่ยนไปในแนวทางนี้ แต่เขาพยายาม ฟังเสียงของเมืองให้มากที่สุด ข้อดีมันชัดครับ คือเมืองพัฒนาเร็ว ถนนดีขึ้น ตึกสวยขึ้น โรงแรมร้านอาหารคอนโดใหม่ๆ เปิดแทบทุกเดือน ใครทำมาค้าขายเป็นพูดจีนได้สักหน่อย ยิ่งถ้าพูดอังกฤษได้ด้วย รายได้ดีขึ้นเห็นๆ แต่ข้อท้าทายก็ชัดมากเหมือนกัน ค่าครองชีพในย่านนี้สูงกว่าส่วนอื่นๆของเมือง ซึ่งส่งผลให้บางครอบครัวต้องขยับออกไปอยู่นอกย่านนี้ อาชีพบางอย่างต้องขยับมาตรฐานขึ้น ต้องพูดจีน ลาว อังกฤษได้ถึงจะอยู่รอด และที่สำคัญคือจะเกิดความรู้สึกแปลกๆ ที่ได้เห็นบ้านเมืองตัวเองกำลังเปลี่ยนแปลงไปเร็วขนาดนี้ เพราะถ้าพูดถึงเรื่องความเร็วของการพัฒนาในย่านนี้ เขาบอกว่ามันเร็วมากๆ บางที่เคยเห็นเป็นเพียงที่โล่งๆ แต่แค่ไม่กี่เดือนก็มีตึกสูงเสร็จสมบูรณ์แล้ว การก่อสร้างก็แทบไม่หยุดพัก ตึกถูกสร้างเร็วกว่าที่เขาเคยเห็นในสหรัฐด้วยซ้ำ เขาใช้เวลาหลายสิบนาทีเดินไปทั่วทั้งย่านตลาดซังเจียง แต่ก็ยังเก็บรายละเอียดได้ไม่หมด เพราะพื้นที่มันใหญ่และกว้างขวางจริง ๆ สุดท้ายเขาได้สรุปการท่องเที่ยวของเขาเอาไว้ว่า ย่านนี้สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของเวียงจันทน์ที่เกิดขึ้นเพราะทุนจีนเข้ามาลงหลักปักฐาน ทั้งในด้านดีและด้านที่น่ากังวล เขาหันไปมองป้ายซังเจียงอินเตอร์เนชั่นแนลมาร์เก็ตอีกครั้ง แล้วพูดทิ้งท้ายว่า นี่ไม่ใช่แค่ตลาดหรือย่านการค้าธรรมดา แต่มันคือเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงของทั้งเมือง และอาจจะเป็นภาพสะท้อนของอนาคตประเทศลาวด้วยก็ว่าได้